ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับช่องท่องทนทับถนนครับ มือนี้ผมจะมาเฮ็ดด้ามมีดครับผมเป็นมีดพกนะครับสำหรับไว้ เดินป่าหรือไว้ พกไว้ เป็นมีดอเนกประสงค์ครับพี่น้องอ่ามาส่งกันเลยครับแบบงาน handmade ครับผม ครับผมพี่น้อง หลังจาก นะครับเขาด้ามแบบโบราณเขาแล้วครับพี่น้องนะครับ เป็นไม้ประดูนะครับพี่น้องด้ามไม้ประดูนะครับผมจะมาถาก นะครับด้วยขวานนะครับพี่น้อง เป็นงาน handmade ครับพี่น้อง เฮ็ดใหญ่เพื่อไว้หน่อยหนึงครับเพื่อเฮามาถากตกแต่งอีกทีหนึงนะครับผม ครับเครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือเครื่องมือแบบ โบราณนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้อันนี้ บ่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับสำหรับเครื่องมือนะครับ ทางจะใส่เวลาหน่อยนึงนะครับ แต่ว่างานออกมากะ มีคุณค่านะครับผม ที่เราพี่น้องขวนนี่ก็ใส่ประโยชน์ได้ดีพี่น้อง ในทางนี้ก็เป็นตอกตะปูก็ได้เฮ็ดเฮือนได้ขวนด้ามเดียวได้เฮ็ดเฮือนได้นะครับพี่น้อง ฟังอันนี้ไปถากไม้ฟันไม้ครับ อันนี้ไปเป็นตับตะปูครับตอกตะปูครับ อันนี้ประสงค์ครับพี่น้องภูมิปัญญาคน โบราณนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ขวานแต่งก่อนนะพี่น้อง แต่งมันกลมๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นเมียดฟักใหม่นะครับใหม่ประดูนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งนะครับพี่น้อง ขี่มันพวกนี้ก็ไปอ้อยไฟพี่น้อง นี่มันจะเตาไฟครับพี่น้องบ่ได้ทิ้งไปใส่ครับ นะครับฟักดามเพิ่นครับ เป็นไม้ประดูกันพี่น้อง เป็นประดูนะครับ เดี๋ยวไปนั่งฟังเพลงเสียงพิณ มวนๆจาก อาจารย์ตักนะครับ แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วครับแต่ว่าผลงาน ไล่พิณนะครับ เพิ่นนั่งเดทลงไว้ YouTube ก็ได้ฟังมวนๆนะครับพี่น้อง เป็นลายเสิร์งอีสานบ้านเฮา นี่ครับผมก็ตากนะครับ เริ่ม เริ่มจะได้ ตามต้องการแล้วครับพี่น้องเริ่มกลมแล้วครับพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ค่อยเบิ่งสังเกตนะครับหลังขั้นตอนไปเดี๋ยวผมจะเฮ็ดในขั้นตอนต่อไปรอชมอีก อี พี ต่อไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ